ครับ วันที่ 30 นะครับ มีเดือนนี้มีงานพิเศษของค่ายนะครับ แต่ยังบอกไม่ได้ว่าเป็นงานอะไร ทุกคนนะครับ
พิเศษเรานัดกันเลยไหม 30 เดือนนี้
ว่าเป็นงานที่แบบเราได้ทำกิจกรรมร่วมกับ
ขอจัดราชมังได้ไหมคะ ราชมัง
มีโชว์พิเศษด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
มีโชว์พิเศษด้วยนะครับ อะไรนะ มีต้องรอประกาศครับต้องรอประกาศ
จัดราชมังได้ไหมคะ ราชมัง น้องรอแล้วเนี่ย
ทุกคนมารอกันนานไหม
ไม่นานรอได้รอได้ นานแต่ได้
ครับเดี๋ยว ถึงเวลาแล้วนะครับ
บ๊ายบาย
ไปประชุมต่อครับ ทุกคนกลับบ้านดีๆนะ
ดีค่ะอายาเล่อายาเล่
น้องหมีกลับดีๆนะ